สวัสดีครับทุกคน ยินดีทุกคนต้อนรับเข้าสู่ระบบรับข้อความครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตกิจกรรม การผจญภัยในแดนหิมะของนักรบวิญญาณโชติช่วงนะครับ ก็มันจะมีจดหมายให้เราเข้าไปเลย ซึ่งผมอยากจะบอกว่ากิจกรรมนี้ได้ทั้งหมด 1,120 เจมที่เราจะได้ในระยะเวลา 19 ธันวาถึง 5 มกรานะครับผม ไปเราก็กดเข้าไปเลยนะครับ
テントがいっぱいだ。前に来た時はこんなに賑わってなかった。
เอาเลย ไปคุยกับอัมเบอร์ก่อน
お、旅人にパン。
โอ้ ได้แล้ว กิจกรรมแบบ น่ารักมาก โอ้ มีทั้ง 4 อันมาให้ทำเลยนะครับ ซึ่งเอาจริงๆอ่ะผมก็ไม่อยากโกหกทุกคนหรอก เอาเฮ้ย เอาตัวตายได้ไงเนี่ย เอาเป็นว่าผม นี่ตรงนี้ ก็แค่เราไปคุยกับคนในรูปนี้ก็จะได้ 20 เจม 20 เจมก็ประมาณ 100 เจมนะครับ ซึ่ง วิธีการได้ก็คือ นี่ตามที่มันบอก ปลดบล็อกหลังจากเสร็จเส้นชัยแห่ง หิมะขาว 1 ครั้งก็คือเราจะต้องไปเล่นเกมนะฮะ นี่เล่นเกมนี้ ซึ่ง แต่ละเกมก็จะแตกต่างกันไปอย่างอันนี้ ไปถึงน้องคีก่อน ก็ไม่มีอะไรมาก ใครที่เคยทำกิจกรรมนี้ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้ว กิจกรรมเกนชินนี่ก็มีแต่ ซ้ำๆนะ เดี๋ยวจะเล่นให้ทุกคนดูแล้วกัน ซึ่งตอนนี้เขาก็เปิดรับอยู่ที่ เปิดจำกัดอยู่ที่ 3,000 เราจะต้องเก็บ คะแนน ในการเล่นมันจะมีคะแนนมาให้ ซึ่งตอนนี้เขาปลดให้ได้แค่ 3,000 นะครับ ก็ต้องรอ ใช่ ต้องรออีกสัก 2-3 วัน ส่วนใหญ่คนที่เขาเล่น คน อยู่ภายใต้นี้ไม่สามารถเข้าเล่นกับบุคคลอื่นได้ อยู่ภายใต้สถานะปัจจุบันไม่สามารถเล่นกับคนอื่นได้ What the fuck ต้องทำเควสต่อไปนี้ให้เสร็จก่อนถึงจะสามารถเข้าโลกคนอื่นได้ ทุกคนผมอยากจะบอกว่า ผมเผลอลืมกดอัด โอ้สภาพ คือตอนที่ผมแบบอะไรนะทำ quest ของไอ้ที่มันให้ทำอ่ะก่อนที่จะมาเล่นตรงเนี้ย คือผมแบบกดหยุดอัดคลิปไง เพราะว่าคลิปมันจะได้ไม่ต้องยาวเนี่ย ผมมันต้องมาอัดใหม่แล้ว คือเล่นไปแล้วแล้วก็ลืมอด ลืมอัด โอ้สภาพ โอเคงั้นเดี๋ยวอธิบายใหม่ก็คือเนี่ยหลังจากที่เรา <laughs> เหมือนกูพูดสาย กิจกรรมของน้องคีก็คือเราจะต้องจับคู่ อันนี้เป็นการเล่นกับคนอื่นนะครับผม ซึ่งมันจะมีผู้ต่อต้านกับผู้ล่า มันจะเป็นการสุ่มนะครับผมว่าเราจะเป็นผู้ถูกล่าหรือผู้ต่อต้าน ผู้ต่อต้านคือคนนี้นะครับผมเป็น เฮ้ยผู้นักล่า ส่วนเราเป็นผู้ต่อต้าน ซึ่งวิธีการเล่นก็ง่ายๆครับผมก็แค่แฝงตัวอยู่ในพื้นที่ไล่ล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นไม้เป็นกล่องหรือเป็นตุ๊กตาหิมะ แล้วมันจะหนาวใช่ไหมทุกคน เราก็ต้องเปิดอันเนี้ยเพื่อให้ตัวเองไม่หนาว เหมือนอารมณ์เหมือน Identity อ่ะ จริง ไปเดี๋ยวเราจะเล่นให้ทุกคนดูนะครับ ตรงนี้ไม่น่าโอเคอยู่นะ ผมว่ามีโอกาสที่มันจะมาแน่นะ ดังนั้นเราจะต้องอยู่ตรงนี้ ตรงนี้อยู่ตรงนี้ เราต้องแอบไปเรื่อยๆนะจนกว่า เวลาจะหมด ไอ้ที่มาร์กแดงๆนั้นคือศัตรูนะครับผม มันมาตรงนี้แล้ว มันมาแล้ว ชิบหายแล้ว อย่ากดนะ ฉันแอบอยู่นะ วิ มีคนจับได้ มีคนโดนจับ เราแอบน่าจะเนียนอยู่แหละ ไม่น่าโดน ไม่น่าเจอหรอก มันขึ้นข้างบนไปแล้ว อดทนอีกนิด อดทนอีกนิด ไม่ไหวละ โอเคแอบไว้ตรงนี้ก่อนแอบตรงนี้ก่อน อยู่ตรงไหน อย่ามาตรงนี้นะ อย่ามาตรงนี้เอ๊ะไปตรงอื่นไป ไปฉันบอกให้ไป เอาชิปหายละชิป ชิป ชิป ชิปหายทำไมกูหยุดแปลงร่างวะ ชิบหาย มันมาแล้ว ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว จุกกูบอกเลยจุกจุก จุก เอามันมาแล้วมันมาแล้ว กูไม่โดนจับหรอกกูไม่โดนอ้าวเหี้ยเป็นของ คนนี้ ไปดูกัน โอเคเรา ไปลองเล่นกัน อันนี้นะครับก็จะเป็นสัตว์ แล้วเราก็แค่วิ่งไปเก็บเหรียญแค่นั้นเองไม่มีอะไรมากนะ กิจกรรมง่ายๆนะครับกิจกรรมเกนชิน แต่ว่าถ้าจะให้เล่นฟินๆนี่แบบเราต้องเล่นแบบ ตอนที่แบบ กิจกรรมมันแบบปลดล็อกหมดแล้วนะดังนั้นผู้เล่น เก่าๆส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่90%เลยนะส่วนใหญ่นะเขาจะ รอให้หมดรอให้มันแบบปลดล็อกหมดก่อนมันจะได้เล่นแบบฟินๆ ไม่ต้องแบบมานี่นะไม่ต้องแบบมา นั่งรอเอ้ยเมื่อไหร่ว่าเมื่อไหร่ ก็ใกล้เกือบวันสุดท้ายแหละ <laughs> บางคนนะ แบบผมนี่ก็ใกล้วันสุดท้ายเหมือนกันแบบค่อยทำ <coughs> ตอนนี้ผมก็ไม่ค่อยสบายนิดหน่อยนะครับผม เสียงอาจจะฟุดฟัดฟุดฟัดบ้าง ปิ้ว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  ปิ้ว โอเคจบแล้ว เป็นกิจกรรมง่ายๆนะครับผม ไปก็เป็นของ หยานเฟย จำชื่อผิดก็ขออภัย โอเคไปเล่นกิจกรรมกัน อันนี้ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าจะเป็นการแบบ เหมือนโยนไปนะ เพื่อให้ได้คะแนนแล้วจะมีระเบิดด้วย โยนไป โยนไป เป็นไงกิจกรรมง่ายๆ โอ้ย กิจกรรมนี้น่าจะเป็นการผสมธาตุกัน โอเค เป็นธาตุไฟนะครับ ต้องสร้างความเสียหายไฟ มีบัฟด้วย โอเค บัฟเป็นบัฟนี้แล้วกัน โอเค ครั้งนี้ไม่พลาดละ ยิ่งเราเลือกระดับ ยิ่งเยอะเท่าไหร่ มันก็ยิ่งคะแนนก็ยิ่งเก็บเร็วนะครับผม โอเค ประมาณนี้เราก็จะมีของขวัญด้วยนะ ของขวัญนี่เป็นธนู นี่จะมีอาวุธด้วย มีอาวุธเป็นความชำนาญธาตุนะครับ มีขัดด้วยใช่ไหม เนี่ยขัดเกลาธนู โอเค แล้วก็สิ่งสุดท้ายก็คืออันนี้ก็แค่ไปคุย เดินไปคุยเฉยๆ เราก็จะได้ 20 Primal Gem ก็รวมคุยกัน 5 คนก็ได้ 100 เจมนะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ใครสงสัยหรือมีอะไรก็ คอมเมนต์ไว้ได้นะครับผม คลิปนี้ไม่มีแล้วครับผมก็ขอกราบสวัสดีครับผมไว้เจอกันใหม่ครับทุกคน อย่าลืมทำกันด้วยนะครับทุกคน 1,120 เจมกับอีกมีธนูด้วย <laughs> ในระยะเวลา 19 ธันวาคมถึง 5 มกรานะครับผม อย่าลืมทำกันด้วยนะครับผม คลิปนี้ไม่มีแล้วครับผมก็ขอกราบสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่ครับทุกคน บ๊ายบายครับ